ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยครับ มาอยู่กับเรานะวันอาทิตย์นะครับ ก็มาแบบพอดแคสต์เหมือนเดิมเหมือนทุกวี่ทุกวันนะครับ ซึ่งวันนี้หัวข้อที่เราจะยกขึ้นมาก็คือ Bucks ควรจะต้องใช้ทางด้าน Giannis อันเตโตคุมโปเนี่ยให้เหมือน Anthony Davis มากขึ้นหรือเปล่า และมันก็จะมีจากบทวิเคราะห์มาฮะหลายๆเขาเรียกว่าอะไรหลาย ๆ มุมมองนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปติดตามฟังกันนะครับ ว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้ Giannis เนี่ยเหมือนกับ Anthony Davis ด้วยล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแบบว่าหาคอนเทนต์ต่างๆ มาแปลให้ทุกคนฟังมาแบบเล่ามุมมองของสื่อต่างประเทศกันเยอะๆนะฮะ โอเค อย่ามัวเสียเวลาครับ ไปรับฟังกันเลยดีกว่าเนาะว่าเหตุผลต่างๆ หลังจากที่ทางด้าน Bucks เนี่ยต้องเจอเลเกอร์ใช่ไหมในไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันทำให้เราได้เห็นหลาย ๆ อย่าง ถ้าแบบนับจากการเล่นใน quarter แรก มันก็จะเห็นเลยว่า เฮ้ย Giannis post up ใส่แล้วแบบว่าอัดทางด้าน Anthony Davis ใต้แป้น แล้วมันก็ทำให้เราดูครับว่าจริง ๆ แล้ว Anthony Davis เนี่ยก็ยัง big ไม่พอนะ ยังใหญ่ไม่พอที่จะสามารถหยุดทางด้านของ Giannis อันเตโตคุมโปในการบุกได้ แต่ถ้าเรามองกลับกันครับ พอทาง Giannis เนี่ยเป็นฝ่ายรับบ้างนะ แล้ว Anthony Davis บุกมา เราเห็นได้เลยว่าความหลากหลายเขาเรียกว่าอะไรอะทางต่างประเทศเขาจะเรียกว่า fluid ฮะ ก็คือแบบลื่นอะแบบมี touch pass มีแบบว่า catch and shoot jump shot แบบนิ่มๆ การข้ามไปวางแบบสบายๆ อะไรเงี้ย คือทางด้าน ability ของ Anthony Davis เนี่ยมันมีแบบหลากหลาย มีการทำแต้มที่ดูง่ายดายมากกว่าทางด้าน Giannis อันเตโตคุมโปครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเราย้อนกลับไปใช่ไหมทางด้าน Giannis เนี่ยก็มักจะถูกเปรียบเทียบกับทางด้าน lebron james ซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองดูคู่แข่งที่ Giannis จะต้องเจอจริงๆ แบบไปอีก 10 ปีเนี่ยก็คือทางด้าน Anthony Davis เนี่ยแหละ แล้วพอเรากลับมาย้อนดูอายุกันนะครับ ทางด้าน Giannis ก็เพิ่งจะ 26 แล้วทางด้าน Anthony Davis เนี่ยก็ประมาณ 27 เท่านั้น ซึ่ง 2 คนนี้กำลังเข้าสู่ช่วง prime ของอาชีพนักกีฬากำลังเข้าสู่จุดสุดยอดของตัวเองนั่นเองฮะ ผมเลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะทั้งตำแหน่งทั้งอะไรอย่างเงี้ยทั้งสองคนอ่ะผมว่าน่าจะเจอกันบ่อยมากกว่าทางด้าน Giannis แล้วก็ lebron james ด้วยซ้ำแล้วก็น่าจะอัดกันอย่างเมามันเลยนะครับ และผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าฝีมือทัดเทียม หรือว่าแทบจะเป็น tier เดียวกันเลยเนี่ย ก็คือทางด้านโจเอลเอมบีนั่นเอง เพราะว่ามีไซส์มีการทำ scoring แล้วก็มีการ defense ที่เหมือนกันนั่นเอง ซึ่ง Giannis ในฤดูกาลนี้ก็คือ กำลังจะขึ้นไปแตะทางด้าน Defensive Player of the Year เหมือนกันนะฮะ โดยที่มีค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 27 point per game แล้วก็การยิงเนี่ยลงถึง 53.8%ส่วนทางด้าน Anthony Davis ก็คือก็เป็น runner up เหมือนกันฮะของ Defensive Player of the Year ใช่ไหมในปีนี้ ซึ่งปีนี้นะเขาทำไป 21.1 แต้มต่อเกมนะครับ แล้วก็ 52.5% ในการชูตนั่นเองครับ ในเกมที่ทางด้านเลเกอร์เจอกับทางด้าน Milwaukee Bucks เนี่ยเลเกอร์สามารถชนะได้ไป 113-106 ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางด้าน lebron james ถูกไหมที่สามารถทำ season high ไปถึง 34 แต้มครับ ส่วน Giannis เนี่ยทำไป 25 แต้ม ยิงไป 17 ลงไป 11 นะครับ แล้วก็สามารถเก็บได้ 12 rebound รวมถึงสร้างไป 3 assist นะ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือ career high ในการ turnover ด้วยถึง 9 ครั้ง ส่วน Anthony Davis เนี่ยทำไป 18 แต้มครับ 8 จาก 18 การชูตนะ 9 rebound แล้วก็ 6 assist แต่ว่าที่มันมากกว่านั้นครับ นั่นก็คือการใช้ผู้เล่น big man ของแต่ละทีมทั้ง Milwaukee แล้วก็ LA Lakers นั่นเอง ซึ่ง Milwaukee Bucks เนี่ยน่าจะสามารถเรียนรู้ครับการใช้ big man ของทางด้าน LA Lakers ได้ ซึ่งผมว่าถ้า Milwaukee Bucks หรือว่าทางด้าน Mike Budenholzer แล้วก็ Giannis เนี่ยเริ่มที่จะปรับมันอาจจะใกล้เคียงกับแชมป์มากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลองไปดูเพราะนี่คือบทวิเคราะห์นั่นเองฮะ เรายังไม่รู้ว่าในสนามจริงจะเป็นยังไงถูกไหมแต่ถ้าว่าเฮ้ยถ้ามันลองเรียนรู้จากทางด้าน Anthony Davis กับแฟรงค์โวเกลดูมันจะเป็นยังไงนะ เรามาดูกันที่เรื่องแรกครับ ซึ่งผมว่ามันจะสอดคล้องกับที่ทางด้านเซอร์ชาลบาร์คลีย์ออกมาบอกนะว่าทางด้าน KG ไม่ใช่ทางด้าน KG ทางด้าน Giannis เนี่ยควรจะไปเรียนรู้จากทางด้าน KG ครับในการเล่น post play ไม่ว่าจะเป็น low post หรือว่า high post นะ แล้วในการยิงตรงพื้นที่ post play ตรงนั้นเนี่ยให้แบบเป็นขึ้นเป็น master เลยเว้ย ซึ่งมันจะทำให้ Giannis เนี่ยอาจจะไม่ต้องยิง 3 ไม่ต้องแบบว่าพยายามยิง 3 มากก็ได้ แต่ว่าถ้าเขาเล่นตรงนั้นได้ดีเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสุดยอดเลยฮะ ทางด้าน Giannis ก็จะมีอาวุธที่เพิ่มขึ้นและหลากหลายมากกว่าตอนนี้ อ่ะ แล้วเราไปดูครับว่าความจริงที่เกี่ยวกับบทความนี้ด้วยเหมือนกันเนี่ยมันคืออะไร ถ้าเราไปดูกันจริงๆนะครับ ก็คือการที่ Giannis เทียบกับ AD เลยนะ มันน่าแปลกที่ใครๆก็รู้ว่า AD ยิงแม่นใช่ไหมทั้ง 2 แต้ม 3 แต้ม perimeter shot แล้วก็การที่ยิง 3 ไม่ว่าจะมุมไหนของสนามก็ตาม แต่ถ้าว่าครับเรื่องมันแปลกก็คือตรงที่ถ้าเราไปเทียบแค่ตรงที่ perimeter offense เนี่ย หรือว่าที่ไม่ใช่ in the paint นะ แบบไม่ใช่ใต้แป้น คือ Anthony Davis เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การยิงน้อยกว่าทางด้าน Giannis อันเตโตคุมโปด้วยซ้ำอ่ะ งงปะ <laughs> คือเหมือนจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านทีมอื่น หรือว่าก็ไม่แน่ใจว่าทางตัว Giannis เองเนี่ย ฝืนไปเล่นตรง perimeter หรือเปล่า ถ้าเราจำได้นะฮะ ในตอนนี้ก็คือการที่เจสันเททัมใช่ไหมจากฤดูกาลที่แล้วหรือว่า เอ้ยไม่ใช่ดิ2ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย คือเจสันเททัมพยายามยิง perimeter jump shot บ่อยมาก ซึ่งนั่นทำให้เกมเขาเนี่ยมัน drop down ลงไปเยอะครับ ซึ่งทางด้าน Anthony Davis ไม่ได้ทำแบบนั้นครับ เขาจะหาจังหวะยิง 3 แต้มใช่ไหม แล้วก็หาจังหวะการเล่นใต้แป้น ส่วน Giannis เนี่ยดันมีเปอร์เซ็นต์การยิง perimeter ก็คือไม่ใช่ in the paint ด้วยนะ แล้วก็ไม่ใช่ 3 แต้ม คือระหว่างตรงกลางนั้นอะทางด้าน Giannis ดันเลือกยิงเยอะกว่า Anthony Davis ด้วยซ้ำแต่เรามาดูกันครับว่าทางด้านแฟรงค์โวเกลเนี่ยใช้ทางด้าน Anthony Davis ยังไง เริ่มแรกเลยคือเขาใช้ post play ฮะ แบบ man on man อะ one on one เลย ไม่ว่าจะเป็น High Post ไม่ว่าจะเป็น Low Post แล้วก็สอดคล้องกับชาลบาร์คลีย์ครับ ทางด้าน Anthony Davis เป็น master เลยครับ ในการใช้สเต็ปเท้าต่างๆ ใช้แบบว่า step floater หรือว่าแบบ jump shot ตรง in the paint อะ get ไหมมันไม่ได้ไกลห่วงมาก แล้วก็มันจะสอดคล้องกับสถิติของ Giannis มาก ๆ ว่าทาง Giannis เนี่ยเขามีดีตรงใต้แป้น ตอนเจอเกมเลเกอร์เขายิงไป 9 แล้วก็ลงไป 8 ซึ่งนี่เป็นข้อพิสูจน์แหละครับว่าเขาอาจจะต้องเอาลูกแบบนี้ลูกการยิง perimeter jump shot โดยไม่จำเป็นออกจากเกมหรือเปล่าฮะ ถ้าดีๆก็คือมาเซตเท้ายิง 3 ไปเลย ไม่ก็เหมือนที่เซอร์ชาลบาสลีย์บอกว่า เฮ้ยคุณไปฝึกสเต็ปเท้าต่างๆเนี่ยในการเล่น post play ด้วยดีกว่าไหม เพราะว่าหลังจากที่ทางด้านเขาได้ไปเรียนกับทางด้าน Kobe Bryant เนี่ย การข้ามการอะไรเขาดูดีเข้าไปถึงใต้แป้นได้ตลอด แต่ว่ามันจะเพิ่มมิติการบุกได้ขนาดไหนครับ ถ้าไมค์บูเดนโฮเซอร์แล้วก็ทางด้าน Giannis อันเตโตคุมโปเนี่ยพยายามที่จะเล่นให้ Giannis เล่น post play ด้วย ซึ่งถ้า post play แล้วมีคนมารุม 2 มากไปกว่านั้นครับ ก็คือการที่เขาสามารถ kick out ออกไปได้นั่นเอง อันนี้แหละเลยเป็นที่มาของประเด็นแรกว่า เฮ้ย การเล่นแบบ Giannis เนี่ย คุณยิงขนาดเดวเอ้ย การเล่นแบบเดวิสพูดผิด การเล่นแบบเดวิสเนี่ยโอเค คุณยิงแม่นก็จริง แต่คุณเลือกจุดที่คุณเด่นแล้วก็สามารถ effective ต่อทีมได้มากๆฮะ ซึ่งมันแตกต่างกับ Giannis ตอนนี้ที่ยังเลือกช็อตที่ไม่จำเป็นอยู่ แล้วก็พอเขาเข้าไปไม่ได้เนี่ย เขาก็เลือกที่จะยิง แทนที่จะมาเล่น post play ถูกไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูประเด็นต่อไปนะครับว่าทางด้าน Giannis เนี่ยควรจะเล่นแบบ AD ยังไงต่อ ประเด็นต่อมาที่เราจะยกขึ้นมาพูดกันก็คือ ที่ผมบอกว่า เฮ้ยทำไม Giannis ทำ turnover ถึง 9 ครั้งตอนเจอกับเลเกอร์สครับ ง่ายๆเลยก็คือการเล่นมิติเดียวของแกนั่นแหละ การเล่นของแกคือการ drive in เข้าไปใช่ไหมแล้วก็ kick out แล้วบางทีเนี่ย คือใครๆก็รู้ว่าการที่ Giannis drive เข้ามาปุ๊บ อ่ะ เสร็จกูกู take charge เลย แบบกูรอเลย Giannis แม่งเข้ามาแน่ๆ แต่ถ้าว่าพอเปรียบเทียบกับทางด้าน Anthony Davis ครับเขาแน่นอนเขาไม่ได้เป็น point guard ด้วย แต่ว่าเราจะมองจุดนี้เลยจุดนี้ไปก็ไม่ได้ถูกไหมคือ Anthony Davis ไม่ได้เสียบอลเยอะมาก แล้วก็ทางด้าน Anthony Davis รู้ครับ รู้ว่าเขาควรจะหยุดตรงไหน คือทางด้าน Giannis เนี่ยเขาเล่นจาก outside in จริงๆแล้วเนี่ย Anthony Davis เล่นจาก inside out นั่นเอง อ้าว งงไหม มันแอบงงนิดนึงนะ ก็คือ Giannis มักจะข้ามใช่ไหมแต่ทางด้านเดวิสเนี่ย มักจะแบบว่าสร้าง Impact ด้วยการแบบเล่นวงในแล้วก็จ่ายให้เพื่อน แล้วก็เนี่ยทางสื่อก็ยังบอกเหมือนผมว่าการเล่นแบบ Giannis เนี่ยมันทำให้ทางด้านของ turnover rate เนี่ยมันมากขึ้นไปอีกนะฮะ แล้วที่ผมบอกว่า Giannis เอ้ยที่ผมบอกว่า Anthony Davis เลือกเล่นได้ถูกจังหวะมากกว่าก็คือ แกมีการ floater แกมีการ jump shot in the paint หรือว่าการเล่น post play ง่ายๆ ซึ่งนั่นแหละมันทำให้แกเสีย turnover น้อย แล้วก็ไม่ค่อยจะไปชาร์จใคร get ปะไม่ค่อยจะแบบว่าใช้พลังดุดันขนาดนั้นเข้าไป แล้วมันก็จะเสีย turnover น้อยลง อันนี้ก็คืออีกประเด็นหนึ่งครับที่ทางด้าน Anthony Davis เนี่ยอาจจะเป็นครูสำหรับ Giannis ก็ได้นะ ที่แบบว่า เฮ้ย Giannis มึงเล่นงี้เหอะ แต่ว่า Anthony Davis คงไม่ไปบอกอย่างนั้น แต่ว่าทางด้านไมค์บูเดนโฮเซอร์ควรจะปรับ แล้วก็ทางด้าน Giannis เนี่ยควรจะรู้ตัวเองหรือเปล่าว่า เฮ้ย กูควรต้องเล่นแบบนี้ได้แล้วนะครับ แล้วพื้นที่อีกอย่างที่มันคล้ายๆกันของเดวิสกับ Giannis เนี่ย คือการมีผู้เล่นที่สามารถ stretch forward ออกไปข้างนอกได้ ทางด้าน Giannis ก็มีทางด้านบรูคโลเปสถูกไหมส่วนทางด้าน Anthony Davis เนี่ยก็มีทั้งมาร์กกาซอล ทีนี้พอมันเล่นเป็น stretching five อ่ะ ทางด้านเลเกอร์ไม่ได้ให้เดวิสเนี่ยเป็นคนที่ยิง 3 บ่อยมาก ซึ่งอันนี้มันลดลงมาจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะฮะ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขายิง 3 แต้มมากกว่าฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำโดยค่าเฉลี่ยนะ แต่ทีนี้การที่เดวิสทำก็คือกูอ่ะมา post play อัดวงใน แล้วก็พยายาม kick off ถ้ามีใครมาลุม แล้วก็การแบบสลับผู้เล่นต่างๆ ของทางด้านเลเกอร์เนี่ยก็ยังดูดีกว่าทางด้าน Milwaukee Bucks ครับ มันเลยทำให้เกมต่างๆเนี่ยมันดูลื่นไหลเหลือเกินเวลาที่ LA Lakers เล่นนะ ซึ่งเราก็วัดกันได้ด้วยแล้วนะ จากผลงานที่เขาทำครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันชัดๆ เลยดีกว่าว่าสถิติแต่ละอย่างของเดวิสแล้วก็ Giannis ในฤดูกาลนี้เป็นยังไงบ้างนะ เริ่มจาก type of shot ครับ type of shot ก็คือการยิงจากตรงไหนนะ ระยะ 3-10 ฟุตเนี่ย ทางด้าน Giannis ครับ ยิงลงไป 42.9%ซึ่งเขาเนี่ยยิงไป 42 ลูกลงไป 18 ครั้งนะครับ พอมาเทียบกับ Anthony Davis เนี่ย ก็คือแกยิงไป 44 ลูกมากกว่า Giannis 2 ลูกเท่านั้นนะ แต่แกยิงลงไปถึง 29 ครั้งนั่นก็คือ 65.9%โอ้โห เรียกได้ว่าเห็นไหม ที่ผมบอกมาว่าทางด้านเดวิสเนี่ยเป็น master ในการ post play ในการเล่น in the paint มีแบบความหลากหลายมากกว่า มีสเต็ปเท้ามากกว่าในการเล่น in the paint เนี่ย มันแสดงตรงนี้แหละครับ และทีนี้พอมาพูดถึง long two หรือว่าคือการยิง perimeter jump shot ทางด้าน Giannis เนี่ยยิงไป 39 ครั้งนะ ลงไปเพียง 12 ก็คือ 30.8%แล้วก็ทาง Anthony Davis เนี่ยยิงไป 84 ครั้ง แล้วก็ลงไปถึง 33 นับเป็น 39%คือดีกว่า Giannis ถึงประมาณแบบ 9%เลยทีเดียว แต่ถามว่าไอ้ long two ของ Anthony Davis เนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบว่าเกือบเกือบจะ 3 แต้มขนาดนั้นนะ แต่ two ของ Giannis เนี่ยก็คือเลยออกจาก in the paint มาแบบประมาณ 9 หรือ 2 ก้าวเท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้แหละมันคือ Post play แล้วก็แบบการ face on ใส่คู่ต่อสู้อะ man man ปุ๊บเขามือตกก็ซัดยิง 2 แต้มเลย อันนั้นนะฮะคือสิ่งที่ Giannis ยังทำได้ไม่ค่อยดีนักนะ แล้วก็ทางด้าน 3 แต้ม Giannis ยิงมากกว่าเดวิสเยอะมาก เพราะว่าทางด้าน Giannis เนี่ยยิงไป 68 ครั้งลงไป 21 ครั้งนะฮะ ก็คือนับเป็น 30.9%เท่านั้น แล้วทาง Anthony Davis เนี่ยฤดูกาลนี้ยิงไปเพียง 37 ลูก แต่ยิงลงไปถึง 13 ครั้งนับเป็น 35.1%เรียกได้ว่ามันดูดีมากกว่าเยอะครับสำหรับ Anthony Davis ในการเล่นนะทีนี้ก็เริ่มจะเห็นชัดแล้วใช่ไหมทุกคนเริ่มเข้าใจหรือยังว่าเฮ้ยถ้า Giannis เนี่ยปรับตัวมาเล่นแบบ AD มันจะดีมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า แล้วมันจะแบบทำให้ทีมเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นกว่านี้หรือเปล่านั่นเองฮะ แล้วมาพูดถึงเกมรับบ้าง ซึ่งอันนี้เราจะเริ่มโยงเข้าหาทางด้านไมค์บูเดนโฮเซอร์หรือว่าโค้ชของ Milwaukee Bucks เนี่ยแหละครับว่า เฮ้ย การใช้ Giannis ในการ defense เนี่ยมันแปลกไปหรือเปล่า เพราะว่าเราก็รู้ว่าทาง Giannis เนี่ยเป็นคนที่ defense ดีใช่ไหม แล้วก็ใครๆต่างก็รู้ว่า Anthony Davis แน่นอน Defensive Player of the Year Runner Up เป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอดนะ แล้วทีนี้พอมาดูจริงๆเนี่ย เฮ้ย มันแปลกตรงที่ว่าในซีรีส์ในรอบชิงที่ทางด้าน Giannis เนี่ยต้องเจอไม่ใช่ Giannis สิที่ทาง Anthony Davis เนี่ยต้องเจอกับทางไมอามี่ฮีทครับ ทาง Anthony Davis อาจจะถูก mismatch บ้าง หรือว่าเป็นความตั้งใจของแฟรงค์โวเกลบ้างที่ เฮ้ย เอา Anthony Davis ไปปิดทางด้าน Jimmy Butler ซึ่งมันได้ผลแล้วก็ทำได้ดีเหมือนกันฮะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่ฮีทเจอกับ Milwaukee Bucks เนี่ย ทางด้าน Giannis อันเตโตคุมโปเนี่ยมีค่าเฉลี่ยปิดทางด้านของ Jimmy Butler เนี่ยที่เป็นตัว ace ของทีมไมอามี่ฮีทแค่ 9.9 possession เท่านั้น คือแบบมันต่างกันมาก แบบเดวิสปิดทางด้าน Jimmy Butler สูงกว่ามาก แล้วถามว่าทางด้าน Giannis ไปปิดใครครับ แกไปปิดทางด้านของเจคราวเดอร์ที่ยืนอยู่ข้างนอก 3 แต้ม แล้วสุดท้ายก็โดนทางด้านไมอามี่ฮีทเนี่ยทะลวงตับเข้าไปถูกไหม ซึ่งต่างจากทาง LA Lakers ครับ ที่แบบว่า อัด Anthony Davis ใส่เข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวช่วยให้คนอื่นซ้อนได้ บางทีก็ส่ง lebron james ลงมากัน jimmy butler ซึ่งเนี่ยฮะคือวิธีต่างกันที่ทางด้านไมค์บูเดนโฮเซอร์แล้วก็ทางด้านแฟรงค์โวโกใช้ หรือจะเป็นอย่างเกมล่าสุดนี่แหละครับ ที่เลเกอร์กับ Milwaukee Bucks เจอกันแล้วแฟรงค์โวโกเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเลยให้ Anthony Davis ไปเล่นตำแหน่งที่ 5 ไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ ทีนี้แกก็ขึ้นมาสกรีนให้ทางด้าน lebron james ครับ แล้วถามว่าตอนนั้นเนี่ยใครปิดทางด้าน Anthony Davis อยู่ มันคือบรูคโลเปสฮะ ทีนี้บรูคโลเปสทำไงพอเจอ lebron james ก็โดน lebron james ยิงแสกหน้าเข้าไปแม้ว่าเขาจะทำได้ดีที่สุดแล้วนะฮะในตอนนั้น ซึ่งมันก็อาจจะเป็นการตั้งคำถามในอีกแง่หนึ่งด้วยว่า ถ้าคุณเลือกเอาจะเอา Giannis เนี่ยไป man to man กับทางด้าน Anthony Davis เนี่ยพอการมีสกรีนเข้ามาแล้วปุ๊บ ทางด้าน Giannis อาจจะทำได้ดีกว่าทางด้านบรูคโลเปสหรือเปล่า และผมว่าทางด้าน perimeter defense ของ Giannis เนี่ยน่าจะดีกว่าบรูคโลเปสอย่างแน่นอนอยู่แล้วครับ นี่ก็อาจจะสื่อถึงการที่ไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยอาจจะแก้เกมไม่ทันการ หรือว่าต่างๆที่ยังสู้แฟรงค์โวโกไม่ได้ด้วยนะฮะ แล้วถามว่าตอนนั้น Giannis ปิดใครอยู่ครับ แกไปปิดทางด้านอเล็กซ์คารูโซฮะ ซึ่งมันก็แบบแอบดูnonsense เบาๆ ถูกไหม อันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับของทีมหรือว่าอีกประเด็นหนึ่งที่ว่าไมค์บูเดนโฮเซอร์ควรจะปรับให้ Giannis เนี่ยไปเล่นแบบไหนกันแน่ หรือว่าที่ผมยกมาเนี่ยยังไม่สะใจ กลับไปดูอีกหน่อยฮะ กลับไปดูทางด้านตอนที่ Giannis เนี่ยต้องไปเจอกับทางด้านนิวเจอร์ซีย์เน็ตนะ ไม่ใช่นิวเจอร์ซีย์เน็ตแหมกูมาซะเก่าเลยนะฮะ ทางด้าน brooklyn nets ทีนี้พอไปดู possession ที่ Giannis เนี่ยไปปิดคนอื่นครับ แกเนี่ยปิดเจฟกรีนถึง 34 possession นะหรือว่า 34 การครองบอล แล้วก็ทางด้าน DeAndre Jordan เนี่ย3เอ้ย 6.3 ครั้ง แต่พอมาเทียบแล้วเนี่ย ทางด้าน james harden กับ kevin durant ทางด้าน Giannis อันเตโตคุมโปเนี่ยปิดไปเพียง 2 ครั้งเท่านั้นครับ ซึ่งมันก็เลยมีการตั้งคำถามเดิมๆอีกแล้วว่า ถ้าใช้ Giannis at the both end of the floor ใช่ป่ะ คือทั้งเกมบุก ทั้งเกมรับได้ดีกว่านี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงกันแน่ ทางด้าน Giannis จะสามารถโชว์พลังเกมรับที่แบบ มันมีดีอยู่แล้วอ่ะได้มากกว่านี้หรือเปล่า โดยการไปปิดตัวทำแต้มของฝั่งอื่น ซึ่ง anthony davis บางทีเขาเป็นผู้เล่นตำแหน่ง 4 ตำแหน่ง 5 แต่บางทีแฟรงค์โวโกก็เลือกที่จะเอาไปปิดผู้เล่นที่แบบว่าทำแต้มดีๆของอีกฝั่งซะด้วยซ้ำซึ่งเนี่ยแหละฮะ มันทำให้แกเนี่ยขึ้นมาเป็น runner up defensive player of the year บ่อยๆ เพราะว่าการเล่นการ pick and roll ป้องกันแบบนี้ แล้วก็สามารถป้องกันผู้เล่นได้หลากหลายเนี่ย มันทำให้แกอยู่ใน conversation นี้ตลอด เนี่ยแหละครับ มันเลยแน่นแล้วฮะ แบบเรียกว่า stat แน่นๆเลยครับว่าทำไม Giannis เนี่ยมันถึงแบบยังอาจจะขึ้นไปไม่สุดด้วย แล้วก็แบบว่าทางด้าน anthony davis เนี่ยก็ยังดูดีกว่าทางด้าน Giannis อันเตโตคุมโปอยู่ หลายๆ อย่างมันบอกมาครับ แล้ววันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อที่ว่า Giannis ควรจะเล่น playbook แบบทางด้าน anthony davis บ้างหรือเปล่า ในความคิดผมก็เฮ้ย มันก็สอดคล้องกับหลายๆ คนใช่ไหมทั้งเซอร์ชาลส์บาร์กลีย์หรือว่า commentator คนอื่นๆ ที่ออกมาให้คำแนะนำของ Giannis นะฮะ ทีนี้ก็ต้องรอดูต่อไปแหละว่าอนาคตเนี่ย ถ้า Giannis ไม่พัฒนา 3 แต้มจริง แล้วมาเล่นเป็น post play แบบนี้บ้าง หรือว่าการที่ไมค์บูเดนโฮเซอร์จะเอาแกมาแบบป้องกันคนที่เป็นตัวหลักในการทำแต้มบ้างเนี่ย ทางด้าน Milwaukee Bucks จะมีสถิติที่ดีขึ้นบ้างไหม แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ย จะได้อ่านบทความนี้หรือมาฟัง Double Clutch ของผมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องดูต่อไปนะฮะ แฟน Milwaukee Bucks สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่รับฟังผมจนจบนะครับ ลาไปก่อนนะครับ วันนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด sub ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณมาก ๆ ครับ